ฉันชื่ออลินาฉันตกคลื่นพลาด คลื่นดูดฉันลงไปใต้น้ำ ทุกอย่างก็มืดสนิท พอลืมตาอีกที ฉันก็นอนอยู่บนฝั่ง ไอ้น้ำทะเลแทบขาดใจ แล้วโนอา lifeguard ก็เป็นคนช่วยฉันไว้ ความนิ่ง ความแข็งแรง และสายตาโฟกัสของเขาทำฉันทึ่งสุดๆ ตั้งแต่วินาทีนั้น ฉันรู้เลยว่าฉันอยากเป็น lifeguard เหมือนเขา ที่โรงเรียน ฉันหยุดคิดถึงตอนโนอาช่วยไม่ได้ มันเล่นวนในหัวเหมือนหนังสั้น วันหนึ่ง ฉันทิ้งความฝันธุรกิจของพ่อ แล้วไปสมัครเรียน lifeguard แทน โนอาแปลกใจ แต่ก็ให้กำลังใจเต็มที่ เขาไม่ใช่แค่โค้ชแต่เหมือนพ่อคนที่สองที่คอยฟัง คอยดุคอยดันให้ฉันเก่งขึ้น ส่วนพ่อฉัน พอรู้เข้าก็โกรธจัด
ว่าไงนะ ลาออกจากสายธุรกิจเพื่อไปทำ lifeguard เนี่ยนะ
พ่อทั้งดุทั้งเคร่ง แถมยังมีโรคหัวใจทำให้ฉันไม่กล้าเถียง ทั้งที่ในใจอยากให้พ่อเชื่อใจฉัน แต่ที่ศูนย์ฝึกมีโนอาคอยสอน ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองจริง ๆ แข็งแรง อิสระมีชีวิต อย่าลืมกดไลค์กด sub นะ เพราะต่อจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับฉัน ไม่ใช่แค่การฝึกแล้ว แต่มันคืออันตรายจริง ๆ บ่ายนั้นหลังซ้อมหนักทั้งวัน ฉันกับโนอาเดินเล่นบนชายหาดเงียบๆ เขาเล่าเรื่องตอนลงไปช่วยคน ทั้งคนที่ช่วยทัน และคนที่ช่วยไม่ทัน เราหัวเราะกัน แล้วก็มีช่วงที่ฉันเผลอน้ำตาคลอ ฟังเขาเล่าว่าตัวเองเสี่ยงชีวิตเพื่อคนแปลกหน้าทำให้ฉันยิ่งเคารพเขาเข้าไปใหญ่ มันยิ่งทำให้ฉันมั่นใจ ฉันก็อยากช่วยชีวิตคนให้ได้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนั้น ลูกสาวโนอา โรซี่โผล่มาแล้วทำหน้าดูแคลน
จริงจังเหรอพ่อ ยังจะเสียเวลาพูดเรื่อง lifeguard อีก พ่อไม่ได้ช่วยได้ทั้งโลกหรอกนะ
โรซี่ พ่อเธอเสี่ยงชีวิตทุกวันก็เพื่อช่วยโลกนั่นแหละ
พูดง่ายสิ ก็เธอรวยนี่ คนแบบเธอไม่รู้หรอกว่าการดิ้นรนมันเป็นยังไงอะ
โรซี่มองฉันเหมือนกำลังสาปว่าอะไรแย่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉัน เช้าวันต่อมาตอนเดินเข้าไปในศูนย์ฝึก บรรยากาศมันแปลกไป พลังหายไปหมด เหลือแค่ความเงียบกับหน้าเคร่งๆของโค้ชคนใหม่ ฉันมองหารอเห็นรอยยิ้มสบายๆของโนอา แต่เขาไม่อยู่ ขอโทษนะคะ โค้ชโนอาไปไหนเหรอ
เขาถูกย้ายแล้ว มีผลทันที จะไม่กลับมาที่นี่อีก
ฉันรู้สึกเหมือนผืนหายไป ไม่มีคำลาจบ ไม่มีข้อความอะไรเลย แค่ หายไป ฉันฝืนซ่อมจนจบคาบ แล้วก็วิ่งออกมาข้างนอก น้ำตาร้อนๆ เออล้น หลังโนอาถูกย้ายไป ฉันเหมือนหลุดทิศ การฝึกไม่เหลือความหมาย เขาคือเหตุผลที่ฉันพยายาม หลายวัน ฉันเดินหาตามหอ lifeguard ทุกจุด แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ไหน สุดท้ายฉันก็เลิกฝึก ค่ำวันหนึ่ง พ่อเดินเข้ามาในห้องฉัน
อลีน่าพ่อเข้มไปกับลูกเกินไป พ่อแค่ไม่อยากให้ลูกเจ็บ เพราะดันวิ่งตามสิ่งที่ตัวเองยังไม่เข้าใจ
พ่อคิดว่าหนูควรเลิกไหม
ไม่หรอกคิดให้ดีก็พอ แต่ถ้านี่คือสิ่งที่ลูกอยากทำจริง ๆ ก็ลุยเลย อย่าให้ใครขวาง แม้แต่พ่อเอง
คำนั้นแรงกว่าคลื่นลูกไหนๆ ครั้งแรกเลย ที่ฉันรู้สึกว่าพ่อ เชื่อในตัวฉัน เช้าวันต่อมา ฉันคว้าของ วิ่งไปชายหาด แล้วเริ่มฝึกใหม่อีกครั้ง คราวนี้เพื่อตัวเอง จริงๆ การฝึกโดยไม่มีโนอายากกว่าที่คิด คลื่นแรง แดดแรง ตัวฉันก็หมดแรง มีครั้งหนึ่ง ฉันวิ่ง speed บนทราย พร้อมห่วงชูชีพ แล้วลืมแกะเชือก ห่วงดึงฉันกลับจนล้มตุมก้นจ้ำเบ้าต่อหน้าทุกคน แต่ของง่ายๆ แบบนั้นยังไม่เท่า ตอนโนอาชมฉัน เธอมักมองแรงใส่ พอโนอาหายไป เธอก็เหมือนได้โอกาสเต็มที่
ระวังหน่อยนะอลินา เธอคงไม่อยากจมน้ำรอบสองใช่ไหม
เธอจ่ายโค้ชให้เพิ่มดริลหนักๆแอบซ่อนห่วงชูชีพของฉัน แถมปล่อยข่าวว่าโนอาแค่สงสารฉัน เช้าวันหนึ่งที่โรงเรียนซิลาดสูง หล่อ ดูดีหน้าหมั่นไส้เดินมาหาฉันพร้อมรอยยิ้ม
เธอคืออลีน่าใช่ไหม ฉันเคยเห็นเธอฝึกที่ชายหาด เก่งมากเลยนะ
น้ำเสียงเขานุ่ม สุภาพ ฟังแล้วรู้สึกอยากเชื่อใจ แป๊บเดียวฉันก็พูดไม่ออก แล้วเอลิสก็โผล่มา เหมือนพายุเข้า
ซิลัส นายมาคุยอะไรกับยายนี่
เดี๋ยวพวกนายรู้จักกันเหรอ
เอลิสอย่าเริ่มเลยนะ ฉันแค่ทักทายเฉย
โกหก ยายนี่กำลังจะแย่งนายไปจากฉัน
ฉันยืนนิ่ง เอลิสมองฉันเหมือนฉันทำอะไรผิดหนักมาก กรามซิลัสเกรง เขาเดินหนีออกไป ส่วนเอลิสก็ร้องไห้ฟูมฟายตามหลัง มองดูฉากนั้น ฉันรู้สึกหนาวหนาวไม่ได้อาย แต่รู้สึกไม่ไว้ใจมากกว่า เหมือนซิลาสมีอะไรแปลกๆ ฉันนั่งอยู่ริมสระในร่ม มองรูปเก่าๆของฉันกับโนอา
ๆ โค้ชโนอาเจ๋งมากเลยนะ เธอโชคดีจัง
นายรู้จักเขาด้วยเหรอ
อืม ฉันก็ฝึกที่นี่เหมือนกัน
ยังคิดว่าตัวเองเป็นลูกรักโนอาอยู่เหรอ ทุกคนรู้กันหมดว่าเขาแค่สงสารเธอ
ไม่จริงเลย อลีน่าเก่งสมควรได้รับแล้ว
น้ำตาเอล้นตาเอลีสก่อนที่เธอจะวิ่งหนีไป
ขอโทษนะ เรื่องเมื่อกี้ ฉันเลี้ยงข้าวแก้ตัวดีไหม
ฉันลังเล แต่ความเหงาทำให้ฉันตอบตกลง ถ้าตอนนั้นรู้ล่วงหน้าได้ ฉันคงไม่ไป นั่นคือความผิดพลาดใหญ่สุดของฉัน ตอนแรก ซิลาดเหมือนทุกอย่างที่ฉันคิดว่าตัวเองต้องการ อบอุ่น ตลก อยู่ข้างๆเสมอ
เธอไม่ต้องการใครอีกแล้ว อาลีน่า แค่ฉันก็พอ
แรกๆก็ฟังดูน่ารัก จนเริ่มไม่ตลก เขาเริ่มหวง แอบใช้ตารางฉัน ไม่ชอบให้ซ้อมดึก ไม่พอใจเวลาฉันไปกินข้าวกับพ่อ เขาพยายามพาฉันไปปาร์ตี้แย่ๆ ฉันไม่ไปเขาก็หงุดหงิด และฉันก็เริ่มเห็นด้านจริงของเขาค่ำหนึ่ง ฉันแอบตามเขาไป แล้วก็แข็งทื่อ เขาอยู่กับโรซี่ พวกเขาหัวเราะ จับมือ แล้วจูบกัน ท้องฉันบุบ
ฉันบอกเธอแล้ว ยายนั่นโง่ ไม่มีวันหาโนอาเจอหรอก
ดีเลย เราจบเรื่องโนอาแล้ว ต่อไปก็ถึงคิวพ่อเธอ
หัวใจฉันเต้นโครม พวกเขาจับตัวโนอาไว้ ฉันวิ่งกลับบ้านอย่างกลัวสุดชีวิต แล้วก็เห็นควัน รถของพ่อกำลังไฟไหม้ แต่โชคดีที่เขาปลอดภัย กำลังพยายามดับไฟ ระหว่างความโล่งใจกับความโกรธ ฉันเล่าให้ตำรวจฟังทุกอย่าง
ไม่มีหลักฐานครับมิส เราทำอะไรจากแค่คำพูดไม่ได้
แค่ข่าวลือเหรอ ถ้าเขารู้ความจริงได้ก็คงดี คืนนั้น ตอนฝึกเวดึกที่ชายหาด ฉันแทบโฟกัสอะไรไม่ได้ ในหัวมีแต่คำถามว่าซิล่ากับโรซี่ทำอะไรกับโนอากันแน่ แล้วเอลิสก็เดินมา สีหน้าไม่ใช่แบบเดิมที่ฉันเคยเห็น
ยังคิดถึงฮีโร่สุดที่รักของเธออยู่เหรอ
เอลิส เราต้องคุยกันเรื่องซิล่า
ไม่ต้อง ฉันรู้สันดานเขาดี เขาหลอกฉันครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ฉันแค่รอดูละครเขาพัง
เธอรู้เรื่องโรซี่ด้วยเหรอ
เออ ฉันรู้หมด ทั้งความลับ ทั้งเรื่องโกหก ทั้งเกมสกปรก ฉันยังรู้ด้วยว่าโรซี่อยู่ไหน
พาฉันไปได้ไหม ฉันตัวแข็ง มันคือการแบล็กเมลชัดๆ แต่ความเป็นห่วงโนอาทำให้ฉันยอมปล่อยสักดี้ตัวเองไปก่อน คืนนั้นฉันร้องไห้อยู่ในห้องนั่งเล่น มือสั่นตอนเล่าทุกอย่างให้พ่อฟัง พ่อ หนูว่าหนูพอแล้ว หนูไม่สนสอบ ไม่สนเป็น lifeguard แล้ว หนูแค่อยากรู้ว่าโนอาปลอดภัยไหม คราวนี้พ่อไม่โกรธ แต่กลับมองฉันด้วยสายตาเหนื่อยล้าแต่ใจดี
อลีน่าการเป็น lifeguard มันไม่ใช่เรื่องเหรียญรางวัล แต่มันคือการทำให้คนอื่นปลอดภัย แม้ตอนที่เรากลัว นั่นแหละ คือสิ่งที่โนอาเห็นในตัวลูก
แต่ถ้าหนูล้มเหลวล่ะ
ลูกจะล้มเหลวจริงๆ ก็ตอนลูกหยุดพยายาม คนที่ช่วยคนอื่นได้คือคนที่ไม่ยอมทิ้งตัวเองก่อน
คำของพ่อดังวนในหัวฉันอีกนาน และฉันก็รู้แล้วว่าตัวเองต้องทำอะไร คืนนั้น เอลิสพาฉันเดินเลียบบ้านเงียบๆ ก่อนหยุดที่หน้าต่างบานหนึ่ง
บ้านโนอาอยู่ตรงนี้แหละ
หัวใจฉันเต้นรัว มองเข้าไปข้างในแล้วก็แข็งทื่อ โนอาอยู่ แต่ไม่เหมือนเดิม เขาใส่ชุดลำลอง เสิร์ฟข้าวให้ซิล่ากับโรซี่ที่นั่งกินเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน โรซี่ดีดนิ้วสั่งเขาเหมือนคนใช้ ส่วนซิล่าก็นั่งหัวเราะ ฉันรู้สึกเหมือนอะไรในตัวเองขาดผึง เปิดประตูเดี๋ยวนี้
อลิน่า เธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่นะ
ทำไมคะ ทำไมคุณยอมให้พวกเขาปฏิบัติกับคุณแบบนี้
โอ้ย หยุดเว่อร์หน่อย เขาเป็นคนเลือกอยู่เองใช่ไหมคะพ่อ
โรซี่สภาพจิตใจแย่มากหลังแม่เธอตาย ฉันเลยอยู่ดูแลเธอ เธอคิดว่าเธอจะเสียฉันให้เธอ อาลีน่า
งั้นทั้งหมดนี่คือเหตุผลที่คุณทิ้งฉันไปเหรอ
อย่าเข้าใกล้เขาอีกอลีน่า ไม่งั้นฉันกับซีล่าจะทำให้ครอบครัวเธอเสียใจแน่
ฉันบอกโนอาเรื่องผลงานดีๆที่พวกเขาทำกับรถพ่อฉัน
พวกเธอทำอะไรลงไปกันแน่
ถ้าพ่อทิ้งฉันไป พ่อก็ต้องเจ็บเหมือนกัน ฉันรู้ว่าพ่อต้องทำ
ฉันกำหมัดแน่น อยากพุ่งเข้าไปสั่งสอนยายนี่ให้รู้เรื่อง ท่ามกลางความวุ่นวาย เอลิสก็พังประตูเข้ามา พร้อมพ่อของเธอ ผู้บัญชาการตำรวจและนายตำรวจอีกหลายคน
ซิลาส โรซี่ พวกเธอสองคนไปกับเราตอนนี้
โรซี่กรีดร้องตอนโดนตำรวจจับใส่กุญแจมือ
เรื่องนี้ยังไม่จบ
ขอบคุณนะ มันคุ้มแล้วที่ฉียอมสละสอบ lifeguard
ก็อย่าสละสิ ฉันอยากแข่งกับเธอแบบแฟร์ๆครั้งหนึ่งเหมือนกัน
โนอามองดูรถตำรวจพาโรซี่ไป ใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจ
ดูเหมือนเราสองคนต้องเยียวยาตัวเองเหมือนกันนะ
งั้นก็มาเริ่มใหม่ด้วยกันเถอะค่ะ2 อาทิตย์ต่อมา โนอาก็กลับมาเป็นโค้ชของฉันอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แค่ได้ฝึกกับเขา ฉันก็รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน วันสอบใหญ่ใกล้เข้ามา แต่ฉันกลับมั่นใจกว่าทุกครั้ง ฉันคว้าห่วงชูชีพ กระโดดลงน้ำโดยไม่ลังเล กระแสน้ำแรงมาก แต่ฉันฝ่ามันไป จนเจอเด็กคนหนึ่งกำลังจะจม พอฉันพาเขาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย เสียงเชียร์ก็ดังสนั่น ฉันหันไปเห็นโนอายืนยิ้มอยู่ ดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ แม้แต่เอลิส คู่แข่งตัวท็อปของฉัน ก็ยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะปรบมือให้อย่างจริงใจ ตอนนั้นฉันเข้าใจเลยว่า การได้ช่วยชีวิตใครสักคน มีค่ามากกว่าเหรียญรางวัลทุกเหรียญบนโลกนี้